ระบบชีวิตมีทุกข์หมด เทวดาทุกข์พรหมทุกข์ทุกข์หมด ไม่มีใครสัตว์ใดในโลกธาตุที่ไม่ทุกข์ แต่นั้นเวลาเรามีความทุกข์อย่าไปกังวล นะ อย่าไปกังวล มันไม่ทุกข์เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งล่ะ ให้โยมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็มีความทุกข์ มีทรัพย์สมบัติพร้อมก็มีความทุกข์ ทุกข์เพราะความไม่พอใจ นะทุกข์เพราะโรคภัยเบียดเบียน ทุกข์เพราะความแก่ ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ทายาทอันไม่เป็นที่รัก ทำให้เราไม่พอใจเราก็เป็นทุกข์ ยศมีทรัพย์สมบัติมี แต่คนที่เรารัก ทำไม่ตามปรารถนาเรา ก็ทุกข์ นะมีครบทุกอย่างลูกไปติดยาเสพติด ไปฆ่าเขาตาย ไปติดคุกก็เป็นทุกข์ นะ คนที่เรารักเนี่ย นะ เมื่อมีคนที่เรารักมีความแปรปรวน เราจะทุกข์เพราะความแปรปรวนของสิ่งที่เรารัก พระเจ้าจึงบอกรักสิ่งใดตรงนั้นละทุกข์มาแล้วนะ ที่ใดมีรักที่นั่นจึงมีทุกข์ไง